ป้ายทางเขาจุดพักรถ อำเภอโขงเจียมนะครับเด้อ พี่น้องคนไหนที่ได้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้เราอยากมาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับมา แค่เข้ามาอยู่ข้างในนี่เพิ่นก็มีที่กางเต็นท์ให้ครับ มีอยู่สองที่บอนกางเต็นท์ก็ได้ครับกางได้หลาย หลังอยู่ครับพี่น้อง คนไหนพี่น้องคนไหนอยากมาพักมาต้ม จาก เลิกงานเลิกหยังมากอะมาพักผ่อนได้ครับ นี่แหละครับทางเขา อยู่ข้างหลังของใหญ่นี่แหละพี่น้อง วัดถ้ำคูหาสวรรค์ นี่ครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อยู่หลังของใหญ่นี่ครับ เอาจากไหนไปเบิ่งข้างในกันพี่น้องเมื่อนี้บ่ได้ไปหากินครับพี่น้อง พาครอบครัวมาเที่ยวครับพักผ่อน เมื่อนี้ก็สิมาแจ้งอยู่ จุดชมวิว ไอ้แม่น้ำสองสีครับพี่น้อง นี่ครับ พาลูกมาเที่ยว ครอบครัวมาเที่ยวครับพี่น้องมาพักผ่อนเมื่อนี้ หยุดปีใหม่หยุดหลายมือหลายครับ มาจุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นคุณพี่น้องก็นั่งขึ้นครับ กำลังขึ้นมาครับวิวกำลังสวยพี่น้อง อันนี้คือจุดชมวิว แม่น้ำสองสีครับ อยู่ตั้งอยู่ข้างถนนครับถนนหลวง ตรงข้ามกับหน้าโรงพยาบาลนะครับพี่น้อง โรงพยาบาลอยู่ใกล้กับวัด ถ้ำคูหาสวรรค์ครับ คนวัดถ้ำคูหาสวรรค์อยู่ทางคนนะพี่น้อง เขาก็มี มีทางเขามาเป็นจุดพักรถนะพี่น้องเขามาเขาก็มาจอด อันนี้เพิ่นเปิดให้กางเต็นท์พร้อมด้วยพี่น้องนี่ เปิดให้กางเต็นท์พร้อม มีลานกางเต็นท์สองสองลานครับ นี่นะครับลานกางเต็นท์เพิ่นกะ อากาศเย็นๆขนาดมาพักผ่อนพี่น้อง อันนี้ก็พาพี่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่หาเบิ่งสิมาแจ้งอยู่นี่นะครับเมื่อนี้ มาแจ้งอยู่จุดชมวิวสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นครับ ห้องน้ำเพิ่นก็สะอาดอยู่เด้อพี่น้อง ห้องน้ำเพิ่นก็มีมีห้องน้ำบริการน้ำสะอาดอยู่ครับ วิวธรรมชาติก็สวยอยู่ครับ เหมาะกับการกางเต็นท์ อากาศเย็นๆนะครับ ภูเขา ตอนนี้ยังเบิ่งบ่เห็นหรอกพี่น้องเนี่ยบ่เห็นปานใด มันยังมืดอยู่ครับยังเช้าคักอยู่ อันที่แนมไปก็เห็นเป็น แม่น้ำมูลครับ ครับแม่น้ำโขง มาเบิ่งลิงครับ ลิงเด่นซิ่งซ่า ลิงบ่เคยนั่งซิ่งซ่าครับพุ่นพุ่น ลิงหน่อยสองตัว ด้านกลางเต็นท์เพิ่นก็ใหญ่อยู่ได้พี่น้อง งามอยู่ ถ้ามีต้นไม้มีใบไม้แน่ก็โอ้ยคือสิคักพี่น้องแต่ว่านี่มันก็ฤดูใบไม้
มาแล้ว
ร่วงแล้วเนาะครับเนาะ
นี่
มันก็เลย อันบ่ค่อยมีห่มปานใด นะครับลิงลิงกำลังเด่นชิงซ่าสองตัวครับ
นี่เหลือหางตัว
ห้อยจักหนาวจักหยังพี่น้อง เอาความสวยงามมาฝาก เอฟ ซี ครับผม
อุ้ยเดี๋ยวมันจะได้มาก็ดิ เห็นใส่ถั่วทั้งหมดเลย
ขึ้นบ้านต้นไม้ไปชมวิวครับพี่น้อง
โอ้สวยอีหลี
อุ้ย
เลยอยู่ตรงนี้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออ พักดังหุ่น
จุดชมวิวครับโอ้ยงามพี่น้องงาม
อ๋อครับมันมีสองชั้นนี่ เรียบร้อย
นะครับหอดแล้วโขงเจียมพี่น้อง ข่อยมาหอดโขงเจียมแล้ว
เขาวันนี้เขาวันนี้
ไปเบิ่งวิวพี่น้อง คุณครับ
โอ้ยเป็นหวัดเสียว โอ้ยเป็นหวัดเสียว
อ่ะพี่น้อง
โอ้ยเป็นหวัดเสียว
เบิ่งนะครับ อยู่ทางไกล
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แต่อยากมาเที่ยวก็เชิญครับนี่โขงเจียม
สวยเนาะวิวนี้
โอ้ยเป็นหวัดเสียว
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ครับ
เป็นบ้านต้นไม้เพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้โอ้ยงามงามงามพี่น้องงาม
อันนี้ครับ
เป็นความสวยงามจากธรรมชาติพี่น้อง
สาบบ่ลูก
เออ
โอ้โห
What the fuck?
อย่า
What the fuck?
อย่าไปใกล้ผามาก
อุ้ยงามพี่น้องงามงาม เอาความสวยงามมาฝากครับมาฝากมาตอน ยามมาเช้าเบิ่งนี่ของดีๆงามๆพี่น้อง รับโชครับหมานปีใหม่น้ำกัน สวัสดีปีใหม่ พี่น้อง เอฟ ซี ปีหกหานะครับเด้อนี่ นี่ครับ เบิ่งธรรมชาติตัวเมือง
ว่าอะไรบ้านน้ำอ่ะ
อำเภอโขงเจียมครับพี่น้อง
ไม่ใช่ลูก
บ้านเห็นบ้านบ้านบ้าน
โอ้ยแม่น้ำเฮา
อย่าดื้อหลายโอ้ย
บ้านบ้านบ้าน เอ้ย
ชมวิวกันไปยาวๆพี่น้อง คลิปนี้คือสียาวแน่
อยากลอง
เบิ่งความสวยงาม
อยาก
ก็
โอ้
ลอง
คือสียาวแน่ครับมันเบิ่งแต่มันเพลินไปพี่น้องเอ้ย
ไม่เอา แล้วแต่แล้วจะลงไปทำอะไร
ธรรมชาติ
อยากลอง ลองเขียว อยากลองจากเขียวแม่ครับ
โอ้ย
เขียว
ครับ
ไป
อ้าว ต้องพี่น้องคนบาดเสียวว่าสั่นคนว่าคนน้อยบาดเสียวพี่น้อง คนน้อยย่าน อืมต้องครับคน
นะ
คนน้อยย่านพี่น้อง เมื่อนี้มา กับครอบครัวพี่น้องเลย <laughs> นิ่งน้อยย่านครับนิ่งน้อยว่ากล้าขึ้นสูง
อะไร
ไปกันนะจ๊ะ
คนลิงตัวหนึ่งลงไปพุ่นแล้วครับลิงสองตัว พุ่น ลงไปพุ่นละย่าน
ถ่ายรูปแบบนั้น
เป็นบ้านต้นไม้พี่น้องเอ้ยงามงามงามต้นเห็ดได้งามครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติยังเขียวกระจีครับ
ต้องลงไม่ต้องลง เดี๋ยวเราลงพร้อมกัน
พี่น้องคนไหนอยากมาวันนี้นะครับเด้อนี่เป็นเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวโขงเจียมนะครับจุดกลางเต็นท์เพิ่นให้กลางเต็นท์น้ำ
ตื่นแล้วลงเปตอง
เพิ่นให้กลางเต็นท์น้ำครับ มาจุดนี้
น้องมักตามนะตังที่แม่
ธรรมชาติก็งามครับ เพิ่งพระอาทิตย์ขึ้น ทางภูเขาพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางภูเขา นั่นคือแม่น้ำสองสีนะครับพี่น้องเนาะแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลนะครับประจบกัน ว่านั่นนะครับ เห็นเป็นน้ำสองสี
ให้เป็ดนะสองสี แม่ตังสูงกว่าแม่ ห่วย
ความงามบ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ชมบรรยากาศธรรมชาติ ความสวยงาม ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์เป็นว่าตัว กำลังขึ้นครับพี่น้อง หน่วยนี้ทำไข่ห่านเนี่ยพูดโผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย พูด แสงแรกของวัน ชมวิวแม่น้ำสองสีไปน้ำครับพี่น้องเพิ่งพระอาทิตย์ขึ้นน้ำ โอ้ได้บรรยากาศฟินสุดๆพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าเห็นตากันครับ ชมบรรยากาศพี่น้องโอ้มื่อนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้พาหาอยู่หากิน พาชมบรรยากาศพี่น้องเลย มาพักผ่อนกับครอบครัว เพิ่งพระอาทิตย์ขึ้นที่โขงเจียมพี่น้อง คุณครับ อยู่ตรงจุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับ
สามมาตามคนปั่นอยู่
เปรี้ยวหน้ากาก อ่าฮอดบอลที่สองนะครับพี่น้อง วัดภูพร้าว นี่ครับมาฮอดวันที่สอง อากาศพระวัดภูพร้าวครับพี่น้อง
ผมหากัน
วัดภูพร้าว นี่นี่สิไปหลายบอลพี่น้อง สิไปตั้งแคมป์ กางเต็นท์ เข้าดาวอยู่ หาดแสนตอพี่น้อง แรง มันนี่มาเที่ยววัดภูพร้าว
ครับผม
ครับ ครับ
มานี่ยังลูก
ว่าแล้วครับ
หนึ่ง อีก
อีก
สองอีก ก้มเออ
อีกหนึ่งครั้ง
สามก้มลงอีก
ไปเบิ่งจุดให้ไหลมันพี่น้อง
สามก้ม
ของวัดภูพร้าว นี่ครับ มาย่ามมาขึ้น ย่ามมาขึ้นมาเบิ่งวันนี้พี่น้อง เป็นเหตุเป็น ไอเรื่องแสงนะพี่น้องนี่ เป็นต้นโพเรื่องแสง มาย่ามมาขึ้น เมื่อใดอากาศดีๆพี่น้องอากาศร้อนๆดีๆแสงแดดดีๆจังสีงามครับมาย่ามมาขึ้น งามสีเรื่องแสงงามครับนี่น้ำมันนี่ ครับ วิวงามครับวิวสวย นี่ครับ ฟังประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับพี่น้องฟังทางคน คน
ระวังนะลูกนะ ไปใกล้
เอ่อ จุดผ่านแดนครับ โอ้ยเนี่ยเห็นไกลๆผมพี่น้อง
ๆเออมันใส่
เนี่ยเห็นขาวๆไกลๆผมครับจุดผ่านแดน ตามไปฟังประเทศเพื่อนบ้าน ครับ
เปิดช่องเมฆ
อันนั้นของเขาอ่ะ
เออหนุ่มที่ขาว
เนี่ยมาเห็นไกลๆผมเลยพี่น้อง
แม่พาถึงคำในบัตรเด็กยินเสียงสว่างสวยงาม เห็นปะ
เมื่อไหร่แล้ว
โอ้นะครับ นี่มาเที่ยวเป็นแห่งที่สองพี่น้อง แห่งที่สองของธรรมชาติ ภูเขาเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติพี่น้อง มาก็มาเป็น จุดผ่านแดน นี่นะครับ มาย่ามมาขึ้นยังงามพี่น้อง มาชมย่ามมาขึ้นยังงาม เอิญว่าผมเมื่อนี้ผม พาครอบครัวมา ไอ้เบิ้ง ไอ้พระอาทิตย์ขึ้นอยู่โขงเจียมครับ แล้วก็เลยมาวัดภูพร้าว เลยมาวัดภูพร้าว อำเภอศิรินธร ก็ ออกจากนี้แล้วสิไป ตั้งแคมป์อยู่หาดแสนตอพี่น้องคืนนี้ คืนนี้ครับสิไปตั้งแคมป์อยู่หาดแสนตอ ถ้าพี่น้องคนไหนมีเวลานะครับเนาะ ก็มาเที่ยวได้ครับวัดภูผามาย่ำคืนนะพี่น้องเด้อจะงาม ยามมื้อคืน อันนี้ผมมามากราบพระนะครับผมมากราบพระเออสิเลย สิเลยไปหาดแสนตอ สิตั้งแคมป์อยู่หันครับคือผมที่บ่ได้อยู่วัดภูพร้าวดนนะพี่น้อง คือเป็นทางผ่านก็เลยพาลูกมากราบพระ รับพร ช่วงปีใหม่นะครับ แต่ที่พาลูกไป ชมบรรยากาศเขื่อนอยู่หาดแสนตอ แล้วก็ที่พากันตั้งแคมป์อยู่หันครับพี่น้อง ส่วนวัดภูพร้าวนี่ งามครับ ยามเมื่อคืนผมมาหลายเทื่อแล้วครับ งาม แต่บ่ค่อยได้ถ่ายรูปลง นี่ครับ มายามเมื่อคืนมาเบิ่ง ต้นโพเรื่องแสงอยู่ถ่าย ศาลาเพิ่นนี่ครับงามครับพี่น้อง เพิ่นจัดสถานที่ก็งาม ครับพี่น้อง มาฮอด หาดแสนตอแล้วครับ หาดแสนตอเป็น หาดหนึ่งของเขื่อนศิรินธรพี่น้อง มาหอดวางเที่ยงนี่แหละครับ
ได้เกมเหนือเจอ
เมื่อนี้สิมาขอพักขอผ้าอยู่แถวนี้แหละครับตั้งเต็นท์กางเต็นท์ นี่ครับหาดแสนตอ ผมก็ เริ่มแตะเช้าครับตะมาตะ ออกมาจากบ้าน แตะเช้า มา
เพิ่งพาลงไปลึกนะ
ขึ้น เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่โขงเจียมครับพี่น้อง แล้วก็กราบพระ อยู่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ แล้วก็ มาวัดภูพร้าวครับมากราบพระอยู่วัดภูพร้าว นั่งอยู่หัน ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มา หาดแสนตอครับ มาพักผ้าอาศัยมาพักอยู่นี่ครับ มาพักเพิ่งผ้าอาศัยอยู่นี่กลางเต็นท์กลางหยังนอน พาเด็กหน่อยคุณครับหนาววันไหนมันก็ลงเด่นน้ำครับเด็กหน่อย มาหน่อยพวกนี้คุณ คุณ มันบ่ได้จักหนาวเลยพี่น้อง หนาววันไหนมันก็ลงครับนะ ของคู่กันนี่ดีเด็กหน่อยกับน้ำนี่ ห้ามก็บ่ได้เด้ครับ ห้ามจังไดก็บ่ได้ อะปล่อยมันครับพี่น้องความสุขของเขาเด็กๆน้อยๆ นอนลงไปอยู่กับพี่นน นอนลงกับพี่นั่น
บางทีว่าเลือกตะตัง แล้วมาเลยอันนี้ว่าเลือกจัก เลือกอยู่บ่ โอ้ย
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เล็กหน่อยไม่จักหนาว
อ้าว
เด่นแล้วพุ่นนะครับจังที่หนาวปากสั้นมากประเทศนี้ เอาปล่อยเพิ่นไปพี่น้องเบิ่งเอาอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้
เอ๊ะกระโดด
พุ่นครับพอผม มาหอดผมก็กางเต็นท์กางเต็นท์แล้วอยู่พุ่นครับพี่น้อง
ดังดำหน้ามันเลยดำหน้า
กางเต็นท์
แล้ว
กางแล้วกางยังมาแรงกันที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แหละครับ เป็นหาดปักไงครับพี่น้องคนหาดไปบกอ้าบกกว้าง หาตกปลาสูตรปลายังครับคน
ตายค่ะบอก
อะไรมือเวทข้อเวทก็ได้ ไปมามา พักผ่อนกับมาครับพี่น้อง หาดงามครับร่มเย็นสบาย น้ำก็ใสพี่น้อง น้ำใสเห็นตัวปลาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำใสดีพี่น้อง อืมบ่หนาวพวกไง
เย็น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 
เย็นเย็นอุ่นๆอยู่นี่นะ
เย็น
อะไรพี่น้อง
เย็นเย็นเย็น
นี่ครับ ด้านกลางเต็นท์ก็ กว้างพี่น้องง่ายคน กางเต็นท์พักผ่อนตกปลา ไปวัดพี่น้องไม่มีบริเสียค่า เช่าสถานที่ครับ หาแนวกินหาแนวอย่างแนวหยังมาย่างกิน พักผ่อนตามสบายครับ ผู้ใดมาเป็นครอบครัวก็มาใส่ตามสบายห้องน้ำเพิ่นก็มีครับข้างใน เพิ่นก็มีให้ ห้องน้ำก็สะอาด มันธรรมชาติก็ดี มื้ออื่นเช้าจังสิกลับพี่น้อง เมื่อนี้ค่ำอยู่นี่ครับแจ้งอยู่นี่ค่ำอยู่นี่ ก็สิเมื่อจังเมื่อมื้ออื่นพุ่นนะครับ ค่ำอยู่นี่แจ้งอยู่นี่ ถ้าลูกมาพัก ผ่อน ช่วง วันหยุดยาวปีใหม่ปี ตอนรับปีหกห้าครับพี่น้อง ให้กำไรชีวิตเจ้าของในการพักผ่อน หาอยู่หากินเฮ็ดเวียก อยู่ทั้งบ้านก็เมื่อย แต่กลับมายังพักผ่อนครับมาหาอยู่หากินมา พักผ่อนอยู่นี่ ให้กำไรชีวิตเจ้าของพักผ่อนบ้างพี่น้อง ธรรมชาติก็งดงามครับมาแรงกันดีเนี่ยพี่น้อง มาแรงก็ ที่พักผ่อนอยู่นี่ครับ เต็นท์มาสองอัน นี่ครับ เต็นท์มาสองอัน แต่ที่พักผ่อนอยู่นี่ เฮ็ดกับข้าวกินอยู่นี่ครับ ตอนแก๊สหน่อยก็มานำพี่น้อง เพื่อนเตรียมไว้ไว้แล้วครับ อันนี้แม่บ้านครับ นั่งดำอยู่นี่นะครับแม่บ้าน แล้วเขาก็เอามาพ่ออยู่พ่อกินพี่น้องเอามาเอามาหลาย นี่ครับเป็นสองใบ พอดีครับมาพักผ่อนเดี๋ยวสิเนาะพี่น้องเนาะห้ามบ่ได้มาโดนมานานหยัง ห้ามมาพักผ่อน ครับมื้อนี้มาเบิ่ง ไอ้สิ้นสุดของวันครับพี่น้อง ครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับพี่น้อง สวยงาม ตามท้องเรื่อง ลมก็แห้ง ปานอยู่ในทะเลพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักเป็นหยังกัน ทะเลน้ำจืด เมืองอุบลครับ คลื่นน้ำวืดวืด เสียงน้ำเสียงลม จินตนาการปานอยู่ทะเลล่ะพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือเขื่อนศิรินธร จังหวัดอุบลครับอำเภอสิรินธร หาดแสนตอพี่น้องเอ๋ย ปานทะเลครับเอ้ยคน ครอบครัว ครับ ใหญ่ไพศาล หันมาทางนี้เป็นหยังพี่น้องคนกำลังลงดินกำลังรับ ที่ ดินลงไปแล้วพี่น้องคน เบิ่งเอาครับ เอ้ย วินาทีพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าพี่น้องเอ๋ย เสียงลมแห้งเลยเด้อพี่น้อง ผมอยู่ ริมฝั่งทะเล ลมแห้งเนี่ยจักหน่อย นะครับ มาสัมผัสเบิ่งพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ได้ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ่ง งามงามพี่น้อง เมื่อเมื่อนี้ครับ พี่น้อง เฮาก็มาหลายพี่น้องคน ความงามกำลังสิปรากฏอีกครับพี่น้องเบิ่งแสงสุดท้าย ผมเห็นแล้วผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ครับ ความงาม ของธรรมชาติบ้านเฮา มื้อนี้ถือว่าผมได้กำไรครับพี่น้องบ่บ่บ่ขาดทุนบ่เสียดาย พาครอบครัวมาเที่ยวมื้อนี้บ่เสียดายเลยพี่น้อง กับเงินที่เสียไป ถือว่าได้กำไรครับ ได้ชมบรรยากาศ แบบนี้บรรยากาศระดับเงินล้านได้พี่น้อง แต่ว่ามาอยู่บ่ได้เสีย ค่าเช่าจักบาทพี่น้องเอ้ย หมดครับ เบิดแล้วครับ อ่าลงเบิดแล้วครับเป็นพระอาทิตย์ ถ่ายให้เบิ่งจนลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ความงามเพิ่น แหล่สุดท้าย ของมื้อ ครับพี่น้อง โอ้ย กล้องก็สิเบิดแบตพี่น้องเอ้ย เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวใหม่พี่น้องเป็นวัด เปิ้นวัดเกาะนะครับวัดป่าโพธิญาณ มาให้อาหารปลาอะไรเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ แบตผมก็สิเบิดครับค่อยให้ได้เบิ่งบ่หลายเด้อครับพี่น้องเอ้ย อ่า แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบิ่งน้องๆเขาให้อาหารปลา พี่น้องอยากมากอะ มาเลยครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดภูพร้าวครับพี่น้อง วัดเกาะ ครับวัดป่า วัดป่าโพธิญาณครับพี่น้อง สาขาวัดหนองประพง เพิ่นครับมาให้อาหารปลาไหนแล้วพี่น้องเด้อ ปลาตะเพียนหางแดงครับ ขอจบทริป บรรยากาศงามๆนะครับพี่น้อง ปลาฝูงปลาได้หลายครับ นี่ตัวใหญ่ๆงามพี่น้อง ต้นกี่บาทอย่างนะ ปลาสลิดปลาสลิด ครับผมพ่อแม่พี่น้องโอ้เสียดายแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทริปงามๆทริปสวยๆครับ กับบรรยากาศไอ้เขื่อนศิรินธรพี่น้อง อันนี้ผมอยู่วัดเกาะนะครับ วัดหนองไอ้วัด ไอ้วัดป่าโพธิญาณนะพี่น้องไอ้เป็นสาขาหนึ่งของวัดหนองประพง ครับ ธรรมชาติงามพี่น้องเอ้ย เสียดายครับแบดเบิร์ด จังว่า จะได้จบทริปมือทริปไปซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง จังไรก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้นำนี้ด้วยครับ ถ้ามักแหละ กดแชร์ให้ผู้อื่นได้เบิ่งนำ ผมมาบ่อยช่องฮักแพงอีสานก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม